สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เรางดละครสั้น1วันนะคะ เราจะมาเล่นเป็นคนแบบว่าขาเป๋1วัน โอ้โห พี่ปอทำไมถึงขาเป๋ ไม่ได้ขาเป๋ดิ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ขาโก่งหรือเปล่า อันนี้เขาเรียกว่าขาโก่งหรือขาเป๋ เดินแบบตะงอตะแงะอย่างเงี้ย เดินแบบ เฮ้ย ขาไม่เท่ากันหรือเปล่า ดูดิ โอ้โห ในเกมมันทำได้นะคน ลองไปทำกันดูนะ ทำยังไงพี่ปอ นั่งพรมอะคือพรมนี้มันครอบจักรวาลมาก มันทำอะไรได้ทุกอย่าง ทุกอย่างทุกมวลเลยทุกคน พรมเนี่ย เอาไปทำอะไรก็ได้ ทำเป็นขาเป๋ขาเบี้ยวขาบูดก็ได้นะทุกคน อ่ะ นี่แล้วก็เดินแบบนี้เลยจ้า อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ขาสับ ขาสับ นี่ ถึงจะพิการแต่ฉันก็น่ารักนะ ใช่ไหมดูสิ หน้าสวยแบบเนี้ย น่ารักจะตาย เราพิการแค่ตัวนะคะทุกคน แต่จิตใจของเราไม่พิการ เราก็คือนางฟ้านั่นเอง โอ้โห ดูดีมากๆเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะไปไหนต่อ คนพิการเขาก็ต้องขึ้นนี่เลย วีลแชร์นะทุกคน ดูดิ ไม่มีใครช่วยเข็นเลยทุกคน แต่มันก็ยังหมุนได้ คือแบบว่าหลอนๆนิดนึงป่ะ ผีมาช่วยเข็นหรือเปล่า อ่ะ ไปกันใหญ่แล้วพี่ปอ นี่ <laughs> โอ้โห ตีปีกพับๆๆเลยอะ <laughs> น่ารักดีอะทุกคน รอไปเล่นรอไปทำกันดูนะ พี่ปอไม่สอนแล้วหนูจะเล่นยังไง บอกไปแล้วกี้ นี่น่ารัก พับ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  โอ้โห ดูเก๋ดีอะ ดูโอ้โห ผมปิวหมดเลยค่ะทุกคน มันจะมีโหมดผมปิวกับผมแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมแข็งอะเลือกไปเลือกกันเอาเองนะ ว่าจะเอาแบบให้มันแข็งหรือให้มันปิว พี่ปอชอบแบบปิวๆ มันดูแบบธรรมชาติดี เดี๋ยวลองขี่จักรยานนิดนึง ปั่นจักรยานนิดนึงดูสิว่าจะเป็นยังไง อ้าว แขนไปอยู่ข้างหลังเฉยเลยอะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไม่รู้นะทุกคน ไปทำอะไรมาเนี่ย สงสัยจะโดนใครเล่นงานเขาแล้วให้ เขาให้แล้ว <laughs> พูดผิด <laughs> พูดผิดอีกแล้ว โอ้โห อ้าย นี่ไง นี่ไง พิการซ้ำซ้อนเข้าไปอีกทุกคน โอ้โห อันนี้คันนี้สมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงเลยทุกคน โอ้โห หัวตั้งเลยกลัวจัด วิ่งก่อน วิ่งก่อน ไปไหนดี หาหมอก็ตะกี้ไปหามาแล้วนะทุกคน ก็ยังไม่หายนะจ๊ะทุกคน ไปไหนดี เดี๋ยวก่อน คิดก่อน ฉันต้องไปไหนเนี่ย ฉันเป็นอย่างเงี้ย ฉันอยากจะรักษาให้หาย เฮ้ย จะรักษายังไงดีอ่ะ โอ้ย ตอนนี้เขามีแบบว่าจัดกระดูกอะทุกคน ใครขาไม่เท่ากัน แขนไม่เท่ากัน กระดูกคดงออะไรเงี้ย ต้องไปแบบเรียกว่าอะไรนะ จัดกระดูกใช่ไหม ใช่ โอ้ย ดูดีความสามารถพิเศษ ปั่นจักรยานด้วยขาสองขาโดยที่ไม่จับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่จับอะไรอะ ไอที่จับจักรยานเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคน ที่จับอะ มือจับจักรยาน <laughs> ไม่ใช่แอนแฮนนะว่ะ หรืออะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรที่จับจักรยานอะ ฮะ หืม อ่ะจริงๆว่าไม่ค่อยได้ขี่เลยจักรยานไม่ค่อยได้ขี่เลยมันเขาเรียกว่าอะไรที่จับมือจับอะมือจับ มือจับไป ใครเป็นคนแบบว่าขี่จักรยานแล้วแบบมันปล่อยมือได้บ้างใครปล่อยมือได้บ้าง อ่ะมาต่อพอไม่ถามแล้ว <laughs> อาจจะไม่ได้คำตอบในตอนนี้เราก็จะมาแบบว่าขี่มอเตอร์ไซค์ต่อเฮ้ยทำไมเราขึ้นไม่ได้เราเป็นผู้หญิงเราเลยขึ้นไม่ได้ปะ ไอ้คันนี้ก็ขึ้นไม่ได้นะสีแดงอะลองแล้วอะ ทำไมไม่รู้หรือว่าเพราะเราพิการเราขึ้นไม่ได้อันนี้ก็กะว่าจะมาหาแบบว่าไม่ให้เป็นพิการทุกคนก็กะจะว่าจะหมุนหมุนไปให้มันแบบว่าตัวตรงมันก็ไม่ตรงอะทุกคน ลองโหนบงโหนบาให้เดินตรงๆอะไม่ตรงเอ้าไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่โอ้ยคนพิการว่ายน้ำไม่ได้ด้วยหรอ ว่ายน้ำไม่ได้จ้าทุกคนโอ้โหลงน้ำก็คือเดินได้อย่างเดียวเอ้ยความสามารถพิเศษเข้าไปอีกแน่แน่ เอ้ยแล้วก็ขึ้นบันไดไม่ได้ด้วย ขึ้นบันไดไม่ได้ด้วยทุกคนไม่รู้ทำไมอ่ะ <laughs> ฉันก็ขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไรฉันก็มีไอ้นี่เลย อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไอ้ที่มันติดข้างหลังนี่เขาเรียกว่าอะไร เรียกมา พี่ปอตอบพี่ปอถามคำถามเยอะมากเลยนะในคลิปนี้น้องจะตอบกันหวัดไหวไหมเนี่ย นั่นน่ะดิโอ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยเหนื่อยจังเดี๋ยวไปต่อนี่ เล่นนี่หว่าแตงโม เพื่อแบบว่าสมองจะได้แบบว่าดูดีขึ้นนิดนึง ไม่ได้เล่นนานเลยนะฉากเนี้ยใครยังไม่รู้มาเล่นด้วยนะเพราะว่า ไม่ได้เล่นนานมากรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสำคัญหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ค่อยสนุกหรือยังไงมันมีแตงโมอย่างเดียวป่ะหรือมีอย่างอื่นด้วยจำไม่ได้แล้วว่าลืม เล่นนานก็ลืมนะเกมเนี้ยจริงๆถึงจะเล่นมาหลายปีแล้วอะ ก็มีแอบลืมกันบ้างนี่ตีเข้าไปตีแล้วเราก็ตาย แล้วมีที่ตีแล้วเราไม่ตายไหม มันไม่ได้เรียกว่าตายมันเรียกว่าอะไรนะ สลบไปนิดหน่อยสลบนี่ <laughs> โอ้ย โอ้ยเหนื่อยใจจังเลยเดี๋ยวลองโหนบาร์ก่อนโหนบาร์เฮ้ยตัวแบนนะทุกคนเหมือนโดนปลาหมึกทับเลยเอ้า แบนแต่ทำไมสูงขนาดเนี้ย โอ้โหดูขาดิทุกคนดูขาโอ้ยเป็นตะเกียบเลยจ้า ขาเหมือนตะเกียบแล้วว่าทุกคนไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ทำยังไงดีอะตัวไม่เท่าเดิมเราอะอ๋อนึกออกแล้ว เราต้องนั่งพรมให้มันตัวเล็กก่อนเพราะว่าพี่ปอวับไปบ้านใช่ไหมจะใส่เสื้อใหม่แล้วตัวมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมแต่มันใส่ไม่ได้เพราะว่าเข้าบ้านไม่ได้ดูดิ บังคับยากมากเลยอะทุกคนจริงดูขาดิยิ่งกว่าไม้จิ้มฟันอีกตะกี้พี่ปอนั่งไอ้นี่ไปนะนั่งพรมไปนะแล้วก็ทำให้มันตัวเล็ก โอ้ยไปกันใหญ่แล้วชีวิตวันนี้อะไรเนี่ยเจออะไรเนี่ยโอ้โหดูเดี๋ยวไม่เหมือนนักวิ่งเลยทุกคนนี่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 ซอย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  ซอยขาซอยขาแต่ไปไหนไม่ได้ไกลนะ ไปไหนไม่ได้ไกลนะทุกคนดูมันอยู่แค่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะแบบว่าไปเปลี่ยนชุดเข้าบ้านไม่ได้อ่ะ ต้องไปเปลี่ยนที่โรงพยาบาลแล้วกันโรงพยาบาลมันก็มีชุดเหมือนกันเดี๋ยวพี่ปอจะไปโรงพยาบาล เดี๋ยวหาก่อน นี่ไปโรงพยาบาลดีกว่า อันเนี้ยเวลามันบังคับใช่ไหมมันบังคับแบบว่า ไม่ปกติอะเราต้องฝั่งตรงข้ามเลยอะโหจะเดินหน้าแต่เราต้องถอยหลังใช่เนี่ยเราถอยหลังอยู่นะเนี่ย อันนี้คือพี่ปอถอยหลังอยู่เนี่ย โอ้ยตลกอะ น่ารักดีใครมีบั๊กอะไรแปลกๆบอกพี่ปอด้วยนะ เล่นแล้วมันก็โอ้ยเพลินๆดีนะทุกคน นี่โอ้ยเกินเกินเดี๋ยวหาวงสีชมพูก่อนนะทุกคนหาก่อน อยู่ตรงไหนอยู่แถวนี้แหละนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอตรงนี้ตรงนี้โอเคกลับมาสู่สภาพเดิมแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็หายพิการแล้วทุกคนแล้วพี่ปอก็ไปซื้อระเบิดมาทุกคนนี่ตอนแรกกะว่าเฮ้ยคนพิการเจอระเบิดไปใช่ไหมมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าแบบขาเบี้ยวอะไรเงี้ยเฮ้ย พอไม่ได้ลองไงก็ลองงี้ก็ได้ เกี่ยวติดติดติดเลยนี่ โอ้ยโอ้ย อันนี้ลองไปเล่นดูนะระเบิดอันนี้พี่ปอซื้อมาจากร้านขายของอ่ะทุกคนอันละ200 บาท <laughs> น่ารักดียังไม่เคยเล่นเลยยังไม่เคยซื้อแล้วเล่นจริงจังจริงๆน่าจะมาวางกับระเบิดเพื่อนนะแล้วให้เพื่อนวิ่งทีเดียวโอ้โหใส่แตกตูมตามแน่นอนอันนี้หมดไปประมาณเกือบหมื่นแล้วนะเนี่ย ใช่ไปเอาตังค์ที่บ้านผู้หญิงมา โอ้ย เละ เละเลยทุกคนเละโอ้ยตายตาย เละเลย โหยถ้าแบบว่าแขนขาขาดกระจุยกระจายทำไงเนี่ยเกมถูกแบนแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่า รุนแรงเกินไป <laughs> โอ้โหถ้าแขนขาดนี่มันจะสมจริงเกินไปแล้วเอ้าทำไมปั่นจักรยานแล้วมันไม่เนี่ย ทำไมปั่นจักรยานแล้วมัน ไม่ระเบิดล่ะ อยากจะให้มันระเบิดตุ้มตามไปพร้อมกับจักรยานนะทุกคนมันน่าจะดูดีนะ เอ้า ไม่ระเบิดเฉย โดนอันไหนนะไม่โดนเหรอ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้โหจักรยานเกี่ยวขาเจ็บอีก <laughs> โอเคไปแล้วเหนื่อยมากเลยทุกคนพี่ปอตายแน่นอนอีกลูกหนึ่งอะว้าย ตาย <laughs>